สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ NETZ TV อีกครั้งนะคะ และวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยในเกม Cities Skylines ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ก็เป็น part ที่เราตื่นเต้นอยากจะให้ผู้ชมได้รับชมมากๆเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยได้สร้างเมืองเราแบบสวยขึ้นมามากๆเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเชิญไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นช่วงใกล้เช้านะคะ ก็จะเห็นว่าเงินเราบวกเยอะมากค่ะ <laughs> เงินบวกเยอะช่วงใกล้เช้าเนี่ย เห็นปะ มันบวกจากอุตสาหกรรมเราไปอีกค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ได้แค่ช่วงใกล้เช้าเท่านั้นนะ แล้วก็นี่อันนี้คือรถไฟเหาะ อันนี้คือสวนสนุกประจำเมืองนะคะ มีอยู่ที่เดียวที่โซนท่องเที่ยวนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เรามีปัญหา เห็นไอ้ตึกสูงๆนี่ไหมคะ อันนี้คือโรงแรมนะ เนี่ยตึกสูงๆตรงเนี้ยคือโรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่ข้างกับที่สร้างจรวดเลย เราอยากจะถามผู้ชมว่าตึกเนี้ยวางตรงนี้เหมาะไหม <laughs> คือเราแบบ มองแล้วมันก็ยังสูงดี คือมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงมากนะ แล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนดีนะคะ ตอนแรกแบบเอาไว้ข้างๆกับไอ้ตึกนู้นเนี่ย ตึกเนี้ย ตึกอันนี้เป็นตึก observation นะ จะบอกว่าตอนแรกเราวางไว้ใกล้ๆกับเนี่ยค่ะ ตึก observation ก็คือเหมือนหอสังเกตการณ์อะไรเงี้ย เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบดูไม่ค่อยเข้าอ่ะ คือหอสังเกตการณ์เนี่ยดูเข้ากันได้อยู่เพราะว่ามันต้องสูงกว่าชาวบ้านใช่ป่ะ แต่ว่าไอ้ตึกเนี่ยมันเป็นโรงแรมนะ ไม่รู้จะวางตรงไหนดีนะคะ ก็เลยมาวางไว้ข้างๆกับจรวดผู้ชมคิดว่าเหมาะไหมคะ ถ้า คิดเห็นยังไงลองบอกไว้นะ เฮ้ยไฟไหม้อีกแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วแถวนี้ไม่มีฮอดับ เดี๋ยวเราต้องสร้างฮอดับไฟก่อน รถดับไฟปกติมันไม่สามารถเข้าได้ไงตรงเมื่อกี้โหอย่างนี้มันก็เปลืองไอ้นี่เหมือนกันเนาะ เปลืองงบ เนี่ย fire station ของเราเนี่ย ค่าดูแลตั้ง 1,300 ต่ออาทิตย์นะ แต่ดับไม่ได้ ต้องใช้ฮอมาดับ คือตอนนี้แบบฮอแต่ละที่มันอยู่ไกลกันไง เราก็เลยแบบสร้างกระจายกระจายไว้ดีกว่านะคะ รู้สึกว่าทิ้งห่างอุตสาหกรรมไปนานเหมือนกันเนี่ย
So don't be silenced when opportunity calls. Pick it up.
ไหนดูซิว่าอุตสาหกรรม น้ำมัน เลเวล 5
It's for you. Akio Mobile.
ก็จะมีอันนี้เพิ่มใช่ไหม naphtha cracker นะคะเปลี่ยนจากน้ำมัน
My name is Joe, and you're listening to Downtown Radio,
เป็นพลาสติก โอ้ pollution เยอะมาก
109.7 FM.
เยอะมากๆ อ๋อ จริงๆไว้แถวนี้ได้ดิ เห็นไหม แถวเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเราต้องต่อทางเพิ่มมาถ้าจะเอามาไว้นะ เนี่ย แล้วเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า ไอ้มลพิษมันจะปนเปื้อนลงไปหรือเปล่านะคะ หมายถึงปนเปื้อนลงพื้นน้ำข้างล่างเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ลืมดูว่าตรงนี้ใช่ป่ะมลพิษก็ลาม ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่ามลพิษจะลงน้ำไหม <laughs> ถ้ามลพิษลงน้ำนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยแหละ แต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตมันก็เหมือนลงนะ ใช่ป่ะ เนี่ยสีตรงนี้มันเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยใส่ที่กองดักไปเรื่อยๆ คุ้มไหมวะเนี่ย <laughs> อันนี้ค่าดูแลรักษาก็พันกว่าเนี่ยต่ออาทิตย์ แล้วก็เมืองใหม่ เมืองโคโลซอลของเรานะคะ นี่ อันนี้คือโซนที่อยู่อาศัย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะคะ ลงด้านนี้จะเริ่มเป็นโซนร้านค้าแล้ว ซึ่งตัวนี้เราแบ่งเขตเป็น2เขตนะ จะมีเขตใหญ่นะคะ เป็น Sycamore Heights ตรงนี้นะ ทั้งโซนเลย แล้วก็ฝั่งนี้ Cedar Heights นิดเดียวนะคะ ซึ่ง Cedar Heights เนี่ย เดี๋ยวเราจะกำหนด พื้นที่การค้าเนี่ย ให้เป็นแบบ tourism นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็ แต่ออฟฟิศเราไม่กำหนดนะ คือออฟฟิศเป็นออฟฟิศธรรมดานะคะ แล้วก็บ้านก็เป็น green เหมือนกับฝั่งนี้ เราว่าเราจะไม่แบนเรื่องรถยนต์ในฝั่งนี้ เพราะว่าเป็นพื้นที่การค้าใช่ป่ะ มันถ้าแบนอ่ะ คนมันจะมาเที่ยวน้อยนะคะ คือเราจะมาต่อกับเฟอร์รี่ก่อนค่ะ ตรงนี้เราสร้างเฟอร์รี่ไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สร้างสถานีอื่น ยังไม่ได้ลากเส้นทางในทั้งนั้นเลย แต่ว่าที่เราตั้งใจไว้เนี่ย เราว่า เราสร้างสถานีเฟอร์รี่ไว้ตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาสร้างไว้แถวนี้นะคะ เป็นสถานีหนึ่ง แล้วก็ด้านในนี้อีกสถานีหนึ่ง แล้วก็จะมาโผล่ที่เมืองฝั่งเนี้ย เดี๋ยวต้องรอซื้อพื้นที่ตรงนี้ได้ก่อน อีกสถานีหนึ่ง แล้วก็ มาตรงนี้เลยนะ ก็คือแบบเฟอร์รี่แทบจะเชื่อมในทั้งเมืองเลยนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะมีพวกเรือประมงอยู่เยอะใช่ป่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะ เอาสถานีเฟอร์รี่มาไว้แถวนี้นะคะ มันจะมีเฟอร์รี่แบบเนี้ย อันนี้คือเหมือนมีสองสถานีอยู่ในที่เดียว อันนี้คือมีอันเดียว <laughs> มีคนบ่นว่านี่เราจ่ายภาษีตั้งแพงแล้ว เรายังต้องเสียค่าผ่านทางอีกเหรอ นิดนึง นิดนึงนะ นิดนึงนะ มาแล้วค่ะ ไฟฟ้า นี่ไงเฟอร์รี่ออกมาแล้ว จะมีมลพิษไหม มลพิษตามมาด้วยไหม เฟอร์รี่อ่ะ เฟอร์รี่ก่อมลพิษเปล่าวะ ถ้าเกิดตามความเป็นจริงเนี่ย เฟอร์รี่ต้องก่อมลพิษนะ อ๋อ แต่อันนี้ไม่ก่อ มีแค่เสียงเดียว โอเคค่ะ อ๋อ คันนึงมันจุได้50คนเลยดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวต้องตั้งค่า รู้สึกว่าจะออกมาหลายคันมากเกินไป <laughs> มันก็ได้วิวอีกแบบนะคะ นั่งเฟอร์รี่เนี่ย ไอ้ตรงนั้นมีอะไรด้วยเนี่ย มีซากโบราณสถานอยู่ค่ะ แล้วก็นี่มอง Forest Town ของเราจากที่ไกลๆ ก็เดี๋ยวมีท่าตรงนี้อยู่ท่าหนึ่งนะคะ อ๋อ ท่าอยู่นี่นี่หว่า ใช่ไหม ท่าเล็กๆ แต่เฟอร์รี่ลำใหญ่มาก เนี่ยท่านี้ที่คนรอเยอะ นี่มาแล้ว ขึ้นเลยค่ะ อ้าว แล้วคนขึ้นแล้ว มันมีที่นั่งอยู่ข้างล่างเหรอ นึกว่าจะยืนอยู่บนดาดฟ้า เดี๋ยวเรามาเช็คดูอีกทีนะคะ ว่าปลามันจะหายไปหรือเปล่าจากการที่เราสร้างเฟอร์รี่เพิ่ม แต่นี่เราอยู่ใกล้ชิดกับโรงงานไฟฟ้านะคะ เมื่อกี้เพิ่งผ่านมา แล้วก็อันนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลานะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเฟอร์รี่ผ่านจะทำให้น้ำเสียหรือแบบมีผลต่อปลาที่ได้หรือเปล่า แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยว โอ้ <laughs> อันนี้อควาเรียมนะ อควาเรียมอยู่ริมทะเลเนี่ย อยู่ริมน้ำเลยนะคะ ก็พวกนี้ก็เป็นตึกสูงต่างๆ อันนี้ก็เป็นโซนโรงงานนะคะ จะมีคนลงไหมสถานีนี้เป็นสถานีท่องเที่ยว เฮ้ย คนลงเยอะว่ะ คนลงเยอะเนี่ย คนลงแบบแทบจะหมดเลยมั้งน่ะ ตรงนี้ก็ยังคนน้อยอยู่นะคะ เพราะว่าเมืองมัน คือมันมีทั้งบอลลูนทั้งเฟอร์รี่ไง คนก็เลือกได้ แล้วคนก็เลือกที่จะขึ้นบอลลูนเยอะกว่าอยู่ดี <laughs> ปวดหัวว่ะ <laughs> บอลลูนมีแต่คนขึ้น นี่คนขี่จักรยานเยอะด้วย ดีใจจังเลย ขี่จักรยานในป่านะคะ ทะลุไปในป่า เดี๋ยวเราลองดูสักคนไหม ที่เขาจะขี่ไปเส้นทางนี้ ติดตามสักคนหนึ่ง เนี่ยมันมีแต่ป่าให้เลยนะ เราไปดูแบบเป็น first person เลยดีกว่าค่ะ เราจะได้แบบสัมผัสถึงความเป็นป่า ก็ไม่รกเท่าไหร่ คือหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ทึบเท่าไหร่นะคะ ป่าเนี่ย แล้วก็อีกอย่างมีเพื่อนร่วมทางเยอะไม่น่ากลัวนะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งขวาเป็นบ้านเรือนก็จะโอเคนะ <laughs> หมายถึงว่ามันดูไม่น่ากลัวนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะน่ากลัว แต่ถ้าขี่คนเดียวกลางคืนก็อาจจะน่ากลัวอยู่ เพราะแบบมีแต่ต้นไม้ใช่ป่ะ ตอนนี้เราสร้างเครื่องบินได้แล้วนะคะ จะบอกให้ ตรงนี้เราไม่ทำเป็นนี่แหละ ตอนแรกเราจะทำเป็นเมืองที่อยู่ประชากรใช่ป่ะ เราไม่เอาแหละ เราจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวแหละค่ะ <laughs> เอาแบบที่ท่องเที่ยวจริงจังมาไว้แทน ที่ท่องเที่ยวจริงจังเราก็จะใหญ่มาก นี่คือโซนท่องเที่ยวจริงจัง นี่คือโซนการค้าร้านค้าทั่วไป อันนี้คือโซนโรงแรม เนี่ยเราว่าสร้างสนามบินดีกว่า จะได้เรียกลูกค้าเข้ามา ตอนนี้มีสนามบินธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้สนามบินขนส่งสินค้า แล้วก็จริงๆเรามีไอ้นี่ด้วยนะ International Airport แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนะคะ ต้องรอประชากร 60,000 International Airport จะมี เมโทรให้ มีรถไฟใต้ดินให้นะคะ จะบอกว่า Forest Town เนี่ยเรามีแต่พวก โรงเรียนแบบธรรมดานะคะ เพราะมันจุคนได้เยอะกว่า คือแถวนี้คนเยอะมากไง ลองสร้างไว้2ที่ก่อนนะคะ ดูว่าคนเต็มไหม แล้วเดี๋ยวค่อยสร้างเพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าตรงฝั่งเนี้ยคนไม่เต็ม เด็กไม่เต็ม ไม่เต็ม จริงๆเราก็สร้างไว้แล้วนี่หว่า แล้วเราก็ลืมย้าย ใช่ไหม เนี่ย อันนี้เราสร้างไว้เราก็ปิดไว้ เพราะ elementary มีแค่3ที่ high school มันก็เลยไม่เต็ม นะ ลองเปิดเพิ่มตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราดูเด็กมาเรียนป่ะ ส่วนอันนี้เต็มแล้วเนี่ย อันนี้ก็เต็ม high school ยังไม่เต็ม โอเค ยังไม่เต็มไม่แปลกเพราะว่าเหมือนต้องมีโรงเรียนประถมอะสัก3โรงแล้ว โรงเรียนมัธยมก็จะเต็มนะคะ เต็มพอดีตามจำนวนเด็ก แล้วก็ที่เนี่ยเราสร้างเป็นพวก facility ไว้นะ เอ้ย ไม่ใช่ faculty นะคะ เป็นเหมือนมหาลัย แต่ว่ามันเป็นแบบ มหาลัยเล็กๆอะไรเงี้ย คล้ายๆมหาลัยนะคะ อย่างแต่มันรองรับคนแค่1,000คน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิด high school คนเรียนเต็มนะ เนี่ย high school คนเรียนเต็มใช่ป่ะ เนี่ย ถ้าเกิดทุกคนมาเรียนต่อมหาลัยเนี่ย ทุกคนก็จะมีที่เรียนนะคะ แต่ว่าแปลว่าอย่างเงี้ย คือคนไม่เรียนต่อหรือเปล่า <laughs> หรือไปเรียนต่อที่มหาลัยตรงนี้ มหาลัยเมืองใหญ่ตรงนี้ ซึ่งมหาลัยเมืองใหญ่นี้แบบ ก็คนก็ไม่เต็มเหมือนกัน ฝั่งนี้ไม่สร้างมหาลัยแล้ว สร้างห้องสมุดดีกว่า สร้างห้องสมุดครบได้ achievement ด้วยนะคะ <laughs> โอ้โห ตอนนี้นำเข้าเยอะกว่าส่งออกแหละ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าสินค้าธรรมดานะคะ เพราะเรามีโซนการค้าเยอะ คือเมืองนี้ไม่มีทางเชื่อมต่อกับภายนอกด้วยไง มันก็จะไม่มีเส้นทางขนส่งสินค้าเข้ามาใช่ปะ งั้นต้องสร้าง เป็น สายรถไฟแบบคาร์โก้นะคะ เอาไว้ขนสินค้าเข้าเมือง นิดนึงนะ ตอนนี้ก็จะมีเส้นทางขนของไปแล้วนะคะ แบนลืมไป แบนรถบรรทุก ต้องแบนรถบรรทุกด้วยค่ะ แล้ว รถมันจะได้ขนเป็นรถตู้มาให้นะ เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยมันไม่สวยงามนะคะ ต่อเมืองเราและอย่างเมืองเราเนี่ยคนขี่จักรยานเยอะนะ มาไปสร้างอุตสาหกรรมป่าไม้กันดีกว่า <laughs> อุตสาหกรรมป่าไม้นี่เขียว เขียวเท่าเดิม ไม่เขียวขึ้นกว่าเดิมหรอก <laughs> ตอนแรกจะบอกว่าเขียวขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่หรอก เดี๋ยวเราวางโซนไว้ยังวะ วางโซนไว้แล้วนะคะ แมกโนเลียแลนด์ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ อุตสาหกรรมป่าไม้ก็ต้องเริ่มจากสร้างออฟฟิศก่อน ออฟฟิศอยู่ตรงทางเข้าก่อน ปึ๊บ นี่ติดกับรั้วเลย เราก็จะได้พวกเนี่ยค่ะ sawmill พวก plantation ขั้นต้นมาก่อนนะคะ แต่ตรงนี้เราจะทำเป็น ถนนขนาดใหญ่ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ารถน่าต้องใช้รถบรรทุกเยอะ อันนี้เป็น plantation ขนาดเล็กนะคะ มันก็เลยจะแบบขนาดเล็กอยู่ มันเป็นขั้นต้น เป็นขั้นแรก แล้วก็ขั้นต่อมาจะเป็น sawmill คือจริงๆอุตสาหกรรมป่าไม้นี่ เป็นมิตรต่อผู้อยู่อาศัยเหมือนกันนะ เพราะไม่ค่อยเกิด pollution เลย เฮ้ย มันไม่เกิด pollution เลยนี่หว่า อ๋อ มีอันนี้นะคะ เป็น อุตสาหกรรมกระดาษ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมกระดาษจะเกิด pollution นิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย แหม ที่ที่มันเขียวๆอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้มีที่นั่นที่เดียว ตรงนี้ก็มีเนี่ยโคตรเขียวเลย โห แล้วเราก็เนี่ยค่ะ สร้างสถานีคาโก้ไว้แล้วเรียบร้อยด้วย แต่ไม่อะ ไม่อะ พูดเล่น พูดเล่น ไม่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นคอนเซปต์เดิมของเรานะคะ เดี๋ยวไว้ไม่มีตังค์เมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยมาสร้าง <laughs> คืออุตสาหกรรมป่าไม้เป็นที่ที่แบบดูดีต่อสายตานะคะ มันดูแบบดูแล้วเขียวอะไรเงี้ย ดูแล้ว ดูดี ดูแบบไม่เป็นมลพิษมากอะไรเงี้ย ก็จริงๆขั้นต้นยังไม่ต้องสร้างเยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่า มันให้ผลผลิตได้ไม่เยอะเท่าไหร่ สร้างแค่2ที่พอ ขาดน้ำแน่นอน ต่อน้ำให้ก่อน ปึ๊บ นี่ก็เป็นรั้วของอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ ก็จะดูเตี้ยกว่ารั้วเหมืองแร่หน่อย แล้วก็ดูเป็นไม้หน่อย คนอยากได้ที่อยู่เพิ่มมาเลย เพราะว่าประชากรได้ถึง 60,000 สักที ตรงนี้เต็มแล้วใช่ไหมคะ มานี่ค่ะ เฟสสุดท้ายของที่นี่นะ เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้รถติดจัง อันนี้มีไฟแดงเหรอ หรือว่าอะไรวะ รถติดจัง คือเหมือนทุกคนอยากจะเข้าสายรถไฟไง ก็เลยแทรกเลนกัน จริงๆตรงนี้น่าจะสร้างเป็นสนามบินเลยเนาะ สนามบินขนส่งสินค้า เหมือนรถไฟอย่างเดียวจะไม่พอแหละ สร้างไหมสนามบินขนส่งสินค้า ดูสิว่าใช้พื้นที่เยอะไหม คาโก้ โอ้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ พูดเล่นค่ะ เยอะเยอะนะ ใช้วางไม่พอ แต่เอาจริงเราอยากให้มีอันนี้ด้วยค่ะ รถไฟอ่ะ อยากให้มีอยู่ด้วย คือรถไฟเราเอาไว้ขนของในเมืองเราเองได้ไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างเกาะอุตสาหกรรมไว้อีกที่หนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นสนามบินเนี่ย ก็ต้องสร้างสนามบิน2ที่
Modern economy.
เอ้ย ถึงแล้ว 60,000
The age-old Italian tradition of burning beans and drinking the bitter bean juice.
ระหว่างที่กำลัง ตัดสินใจ
At Burn Bean Coffee is perfect for all of your work.
โอเค ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ สามารถสร้าง Metropolitan
Burn Bean Coffee Shop in Canada.
Airport ได้นะคะ แล้ว ก็
Our coffee technicians are trained to make a variety of coffees and sugary coffee themed could reasonably ignore.
Cargo Airport Hub อันเนี้ยอยากได้ อัน เนี้ย เดี๋ยวเอามาดูเลยดีกว่า
So drink up and let the productivity flow.
มาดูเลย ได้อะไร บ้าง นี่ Cargo Hub
Get it while it's hot. Due to recent court actions, we are required to warn against
Cargo Hub Cargo Hub ได้ทางรถไฟกับ สนามบินใช่ ไหม
I'm famous chef Tony Magoni, owner of Tony Magoni's Steakhouse.
ถ้าจำไม่ผิด
And when people ask me where I get my award-winning meat from, it's from one place,
ใช่ใช่ไม่ได้ทั้งสองนะ คะ โหมาถึงเวลาที่ต้องการพอดี
Meaty Bits. No matter what you need, be it a smoke.
โอ้
But you can serve meats.
ก็ นะคะ ถึง 60,000 คนแล้วค่ะ
What a nice
ตอนนี้ก็ อุ๊ย
for half a meal.
ลืมต่อน้ำให้
Just be sure to feel them. Those
ตอนนี้ก็แบบอยากจะขยายอะไรก็ขยายได้หมดเลยนะ คือตอนนี้เราสามารถซื้อพื้นที่ได้ไม่จำกัดนะคะ เนี่ย สมมติเราซื้อแล้วเราก็ขยายได้อีก มันก็ทำให้เราปลดล็อกนี่ด้วยค่ะ Monument นะคะ แต่ Monument เรายังสร้างไม่ได้สักอย่างเลย เขาก็อธิบายว่า Monument เนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่มากนะ huge building เลยนะคะ ที่สามารถให้ทางออกสุดท้าย ทางแก้ปัญหาสุดท้ายให้กับบริการของเมืองได้นะคะ ที่มันยังไม่ปลดล็อกเนี่ย เพราะว่าเราต้องสร้างของบางอย่างให้มันเต็มก่อน คือมันจะบอกว่าอยู่ของที่ต้องสร้างเนี่ย มันจะอยู่ใน unique building นะคะ อันนี้ stadium เนี่ยจำเป็นสำหรับการสร้าง space elevator เราเหลืออยู่อย่างเดียวเลยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองสร้างเลย สร้าง stadium ไว้ในนี้ดีกว่า แล้วก็นี่ไงสร้างได้แล้ว space elevator นะคะ ใช้เงิน 1.5 ล้าน <laughs> คือเราตั้งใจอยากได้ไอ้นี่แหละที่สุดแหละ เพราะว่าเจ้าเนี่ย มันสามารถขนส่งคนจากอวกาศ เหมือน Oxygen Not Included ใช่ไหม ขนส่งคนจากอวกาศนะคะ ลงมาเที่ยวในเมืองเราได้นะ นี่ แล้วมันคือมันดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เนี่ย คือเราจริงๆเราจะบอกว่าที่เราสร้างวงเวียนใหญ่ขนาดเนี้ย เพราะว่าเอาไว้รองรับเจ้าเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะอวดอะไรอีกนะ ลืมเลย เนี่ย อันนี้คือลักษณะของ monument นะคะ มันก็คือเนี่ย unique building อย่างเมื่อกี้เราสร้าง stadium ใช่ไหม ก็เลยทำให้ของที่ต้องใช้เพื่อสร้าง space elevator เนี่ยครบพอดีนะคะ เราสามารถดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ย unique building มันก็จะบอกว่า ถ้าเกิดอย่างอันเนี้ยเรายังสร้าง traffic park ไม่ได้ เพราะว่าต้องมีคนใช้พวกขนส่งสาธารณะครบ 5,500 คนก่อน เราถึงจะปลดล็อกสร้างนี้ได้ใช่ไหม ซึ่งเจ้าเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่เอาไปสร้างเป็น monument นะคะ เนี่ย monument ก็จะมีอย่าง medical center ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่ได้สร้างหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับ medical center เลย เนี่ยแต่ space elevator เราสร้างครบแล้วไง เราสร้างทั้ง expo center สร้างทั้ง stadium เมื่อกี้ใช่ป่ะ แล้วก็ Statue of Wealth Transport Tower Opera House แล้วก็ Grand Mall สร้างครบแล้วนะคะ ก็เลยสร้าง Space Elevator ได้ ซึ่ง Space Elevator เนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งสาธารณะนะคะ Eden Project ก็ยังขาดแค่ 2 อย่าง แต่ของบางอย่างเนี่ยมันสร้างยากเหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ย ไอ้ Lazarus Plaza เนี่ยต้องให้คนมีสุขภาพต่ำกว่า 20% เป็นเวลา 3 อาทิตย์ยากนะ จะให้ประชาชนสุขภาพแย่เป็นเวลา 3 อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดเป็นสายเก็บ achievement ก็ลองทำดูนะ แล้วก็ Post Mall เนี่ยก็ยากเหมือนกันเพราะว่าให้เก็บ tax แค่ 4% ใช่ไหม ไม่เกิน 4% เป็นเวลา 20 อาทิตย์ <laughs> จนตายพอดีเลยค่ะจริงๆ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราจะทำหลายอย่างเลย ทั้งเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม ให้เป็น hub เป็น Airport Hub Airport Cargo Hub แล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง Space Elevator เอ้ย ว่าแต่จรวดเราพุ่งได้ยัง ยังเลยโห จรวดนี่นานมากเลยเนี่ย ยังไม่ออกได้สักคันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย